สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ PuddingKat Channel กันนะครับ ซึ่งวันนี้เรามาพบกันกับเกม Etheria Restart กันอีกแล้ว โดยหัวข้อในวันนี้นะครับ แน่นอนตามหัวข้อเลยเดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์กันว่าเราจะเปิดอนิมัสตัวใหม่อย่างน้อง Yeli ดีไหม เปิดหรือข้ามดีคะพร้อมกับวิเคราะห์ว่าเฮ้ย แล้วถ้าอย่างเงี้ยมันมีตัวไหนแทนอะไรยังไงได้บ้างด้วย พร้อมกับแนวทางการปั้นด้วยนะครับ ครบเลยทีเดียว แต่ที่สำคัญอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe แทนกำลังใจให้แคทหน่อยนะคะ พร้อมกันแล้วเดี๋ยวเรามารับชมกันได้เลย เติมเกม Etheria Restart ในราคาถูกกว่าเติมเองได้แล้ววันนี้ที่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเองเข้าไว เติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทั้งเว็บไซต์และในไลน์เติมเกมบนเว็บมีสิทธิ์รับแพ็คเพิ่มอีกหนึ่งแพ็คและยังแถม Richman Coin อีกไว้เป็นส่วนลด พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด สิบ เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกมถูกเข้าไวผ่อนได้มี point สะสมมีสิทธิ์รับแพ็คฟรีอีกที่ Richman Shop เท่านั้นนะคะ สำหรับตัวน้อง Yeli นะคะ แน่นอนมันเป็น DPS ธาตุแสงที่เพิ่งเข้ามาใหม่ๆล่าสุดเลย โดยเดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์กันว่าควรปั้นไม่ปั้น โดยเริ่มมาจาก skill เลยแล้วกันนะคะ เรามาเริ่มกันจาก skill ของน้องเลยกันว่ามันเป็นไงบ้างนะ ก็เริ่มจากโจมตีปกติ คือการโจมตีปกติเนี่ยมันก็จะมีโอกาสที่จะขโมย buff ศัตรูได้นะคะ ก็น่าสนใจอันนี้ แล้วก็ต่อมา skill ที่หนึ่งนะคะ skill นี้เป็น passive นะ ก็คือทุกครั้งที่เราทำ damage cri เนี่ยจาก skill active เราจะสามารถทำการโจมตีปกติตามไปได้นะคะ โดยไอ้ skill เวลหนึ่งมันมีโอกาสที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เนาะ แล้วก็ถ้าเกิดอัพเต็มเวลห้าเนี่ย เราก็จะมีโอกาสร้อยเปอร์เลยนะทุกคน ที่จะโดนแบบไอ้โจมตีปกติต่อหลังใช้ skill ติด cri นะ อ่ะ แล้ว skill ที่สามนะ มันจะเป็น skill active skill นี้นะคะ คือเมื่อใช้เนี่ยมันก็จะทำให้ Yeli เนี่ยลบ debuff สอง debuff บนตัวออกไปก่อนนะ จากนั้นมันก็จะทำการ buff เพิ่ม cri สอง turn เลย แล้วก็ทำ damage ใส่ศัตรูทั้งหมดพร้อมทั้งจะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะคะแบบ debuff ลดพลังป้องกันให้ศัตรูด้วยนะอันนี้ จากการวิเคราะห์จาก skill นะคะ คัดบอกเลยว่า skill ของน้องเนี่ยสามารถเล่นได้ทั้งจะเป็น พี วี อี หรือว่า พี วี พี คือได้หมดเลยนะ ถ้าในส่วนของ พี วี อี เนี่ยระดับ Inferno เนี่ยก็อาจจะไปได้แค่บางที่นะคะ อย่างเช่นโดกิโดกิหรือว่าออโรราเนาะ อันนี้น่าจะโอเคอยู่ ส่วน พี วี พี เนี่ยก็จะเป็น DPS นะคะ ที่เน้นจับตายอนิมัสหนึ่งตัวเนาะ เพราะ skill ของน้องเนี่ยทำ damage พร้อมกับลด defense ด้วย แล้วก็มันก็มีตีซ้ำปกติด้วยนะคะ แล้วก็ขโมย buff ศัตรูอีกเนาะ อันนี้ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจ เพราะงั้นจากการวิเคราะห์ทั้งหมดแล้ว เรามาสรุปกันกับคำถามต้นคลิปหน่อยละกันว่า เฮ้ย ถ้าอย่างเงี้ยเราเปิด Yeli มาดีไหม ในมุมมองแคทนะคะ แคทว่าจริงๆตัวเนี้ยมันเฉยๆเนาะ เพราะอะไร เพราะว่าอันดับแรกเลยอะหนึ่งสำหรับ damage ก่อน damage Yeli เนี่ยก็ถือว่าแค่กลางๆ ปกติไม่ได้สุดเนาะ คือถ้าเราเอาไปเทียบกับ DPS ตัวอื่นอะ เช่น Massiah โลซ่าอะไรอย่างเงี้ย พวกนั้นก็แรงกว่าไง ทั้งที่เป็นตัว DPS เหมือนกัน อ่ะ แต่คนก็บอกว่า เฮ้ย มันมีพวก debuff อ่ะมาพูดถึง debuff ตัว debuff ต่างๆ ที่แถมมาด้วยอย่างเช่นขโมย buff อะคือมันก็ดีแหละ แต่ว่าโอกาสมันก็ไม่ได้ติดร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะ มันก็มีโอกาสเสี่ยงเหมือนกัน แต่ถ้าใครดวงดี คิดว่า work มันก็โอเค แต่อย่างแคทหรือบางคน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์มันยังไม่ติดเลยครับ เออ อันนั้นจะเป็นชั้นคนเดียวก็ได้ อ่ะ นั่นแหละก็เอาเป็นว่า debuff มันก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ debuff ลดพลังป้องกัน คือมันก็ดี แต่มันก็มีตัวอื่นอะที่มีอยู่แล้ว อย่างเช่น พวกเฟย่าหรือว่าคอตัวเก่าอะไรอย่างเงี้ยที่สามารถทำหน้าที่ได้เหมือนกันนะคะ อ่ะ มาดูในมุมมอง แต่ถ้าเกิด พี วี อี คือ skill ทั้งหมดของน้อง Yeli อ่ะ มันก็มีอยู่ในอนิมัสตัวเก่าตัวอื่นที่มันแบบมีซ้ำกันอ่ะ มันไม่ได้แบบพิเศษว้าวแตกต่างมาขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย เช่นขโมย buff มันก็จะมีตัวน้องเซียน่าอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยถูกปะลด defense น่ะมันก็มีหลายตัวด้วย ความสามารถนี้ก็มีเยอะ จริงๆอ่ะ ถ้าเกิดใครงบไม่พออ่ะหรือว่ามีงบจำกัดอะไรเงี้ยคาดว่าไม่ต้องเปิดก็ได้นะทุกคน เออ ถ้าเกิดแบบประหยัดอ่ะ แต่ถ้าเกิดเรามีงบอะไรอย่างเงี้ยชิวๆไหวก็เอามาเผื่อได้ เพราะว่าถึงจะพูดมาเหมือนจะว่าว่าเฮ้ยตรงนั้นตรงนั้นนี่มีอะไรเงี้ย แต่มันก็เป็นเหมือนเป็ดงี้ได้ปะคือมันก็รวมหลายๆอย่างอยู่ ก็เอาไว้ใช้ในสถานการณ์บางอย่างที่เราจำกัดตัวลงอะไรเงี้ย อันนี้ก็ถือว่ามันก็โอเคนะ แค่มันมี skill ซ้ำกับตัวเก่าเฉยๆเนาะ แน่นอนเกมนี้การมีอนิมัสเยอะๆหลายๆตัวก็เป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วนะ ถ้าเกิดเรามีงบก็ตามนี้เลยทุกคน
ก๊อกก๊อกสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ว่าไม่มีเวลาว่างในการเปิดบอทแล้วก็วันนี้แคทขอแนะนำ UgPhone นะคะ UgPhone เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันที่ช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยฟาร์มได้ง่ายและก็สะดวกนะคะ เพราะว่ามันเป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์แค่เรามีมือถือเครื่องหนึ่งก็สามารถทำให้เพื่อนๆเนี่ยฟาร์มได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วผ่านโปรแกรมนี้ ถึงแม้ว่าเราจะปิดมือถือทิ้ง ปิดคอมปิดเน็ตนะคะ ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่นะ เออ เจ๋งปะล่ะ บอกเลยว่าเหมาะกับเพื่อนๆที่ไม่สะดวกเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวแบตเสื่อม หรือไม่อยากเปลืองเน็ตอ่าไม่อยากเปลืองค่าไฟในการเปิดคอมทิ้งไว้ นี่เลยตอบโจทย์สุดๆ บอกเลยค่ะว่า ราคาเริ่มต้นแค่วันละสิบ บาทค่ะทุกคน ตัวแพ็กเกจแนะนำเนี่ยที่คัดอยากแนะนำอยากให้ลองเป็น เอ็ม วี ไอ พี นะคะ คือราคาจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้น หนึ่ง เท่า แต่ว่าสเปคมันสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบเกือบสามเท่าเลยค่ะทุกคน คุ้มมากจริง ตัว เอ็ม วี ไอ พี เนี่ยมันแพงกว่านิดหน่อย แต่ว่าใช้ได้ดีแล้วก็ยาวนานสบายเลยค่ะทุกคนสำหรับใครที่สนใจ UgPhone นะคะ สามารถโหลดได้เลยในลิงก์ใน description นะคะแคทมีโค้ดส่วนลดด้วย โหลดผ่านลิงก์มีทดลองฟรีด้วยนะคะ เข้าไปลองกันได้เลย
อ่ะโอเค ถ้างั้น ถ้าเราจะเปิดน้องหรือไม่เปิดอ่ะสำหรับใครมาฟังต่อ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำเซต item กันละกันสำหรับการปั้นน้อง Yeli นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะแนะนำเป็นเซต Keen Eye นะ ผสมกับ Fury จะใช้ สองเซตเลยนะคะ ก็จะเป็นการเพิ่ม damage แบบเบิ่มๆนะทุกคนในช่วงต้นเกม คือจะบอกว่ามันสำคัญมากๆนะ เวลาใช้ไปลง พี วี พี
คือ meta พี วี พี ปัจจุบันเนี่ย มันตัดสินกันใน turn แรกๆแล้วนะทุกคน การมีเซต Keen Eye เนี่ยมันก็จะทำให้เรามี damage ใน สาม turn แรกคือแบบโคตรแรงก็ใช้ปิดเขาได้ในช่วงนี้นะอ่ะมาดูกันต่อในส่วนของการปั้น Shell หรือสัตว์เลี้ยงนะข้าอยากแนะนำสองตัวนะคะ ตัวแรกเอาอันนี้ก่อน White Fang สำหรับตัวนี้อ่ะแน่นอนเราทำ damage cri มันจะทำให้เราได้รับ cri damage เพิ่มขึ้น หกเปอร์เซ็นต์ซ้อนทับกันได้หกเอ้ยสิบ stack นะ อันนี้ก็ดีแน่นอนเพิ่ม damage กันไปจัดจ้านอ่ะส่วนอีกตัวหนึ่งเป็นตัว Liberation นะคะสำหรับตัวนี้เนี่ยมันก็จะทำให้การโจมตี Critical เนี่ยทำความเสียหายจริง สิบเปอร์เซ็นต์ของ Max เอช พี ศัตรูด้วยคือแต่ว่าอันเนี้ย damage มันก็จะทำได้ไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีตัวเองนะ ก็ทุกคนก็ลองเลือกดูระหว่าง สอง ตัวนี้ว่าสะดวกตัวไหนชอบอะไรยังไงนะ เฮ้ยแล้วก็มีอีกอย่างอันนี้สำคัญเหมือนกันทุกคน อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ให้กำลังใจกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้แคทด้วยครับ วิงวิงได้โปรด ก็มีอะไรก็คอมเมนต์สอบถามมามอยกันได้นะครับ หรืออยากได้คอนเทนต์อะไรต่อก็คอมเมนต์บอกกันมาได้เลย คุยกันได้จ้า ก็จะมาตอบคอมเมนต์อยู่ถึงแม้จะตอบช้าบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ตอบอยู่นะ แต่ฉันตอบเร็ว พวกคุณก็ไม่เห็นมาอ่านต่อเลยหรืออ่านแล้ว นั่นแหละก็เอาเป็นว่าจากการสรุปอะคือจริงๆอะมันก็มีสองเคส ไม่ใช่ตัวมันไม่ดีนะ แต่มันก็มีอะไรที่มันซ้ำกับหลายๆตัวไงแต่แค่มาอยู่ในตัวเดียวกันเออมองอีกเคสหนึ่งมันก็ดีเหมือนกันเนาะก็ตามที่วิเคราะห์ไป อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆแล้วกัน แล้วเพื่อนๆอ่ะ เปิดหรือไม่เปิดหรือข้ามตัวนี้กันก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ เดี๋ยวคัดไปก่อนแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้า